ตอนที่เราจัดการ maintenance ซ่อมบำรุงเจ้าพวกนี้นะครับ ปั๊มนะครับ บางทีเราก็จะงงนะครับว่าแดดพอไหมนะครับ แอมพอไหมนะครับ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
คนพร้อมไหม
เพื่ออย่าให้มันเอาตรงนั้นเป็นปัญหา เราต้องมีเจ้า switching นะครับ เป็นตัว test นะครับ ว่าเฮ้ยเขาให้แอมเขาให้โวลต์แน่นอน เอาเสียบเลยนะครับพี่ดำ
เอ้า
อ่ะเขาให้โวลต์ที่ หกสิบ โวลต์ชัวร์ๆเท่ากับสเปคที่เจ้าปั๊มมันต้องการ สี่สิบแปด โวลต์เขาก็ทำงานแล้วนะอ่าฮะแล้วก็ได้แอมที่แข็งๆเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เพื่อจะมั่นใจว่าเฮ้ย ทุกอย่างทำงานหมดแล้ว ทีเนี้ย มันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาพะวงนะครับ ว่าอุ้ยแดดไม่มีแน่นอนเลยอะไรเงี้ยไปโบยนู่นโบยนี่นะครับ เพราะตอนนี้เราจะโฟกัสไปที่ตัวปั๊มแล้วก็เจ้าสมองกลนะครับ เนี่ยสมองกล นะครับ ตอนเนี้ยตอนแรกสมองกลมันหมุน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 มันไปทางหนึ่ง ครับอ่ะ ตอนแรกมันหมุนไปตามเข็มนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องปรับให้มันหมุนไปอีกทางหนึ่งเพื่อให้มันดูดน้ำครับ แค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเค เป็นนั้นว่าใช้งานได้แล้วสบายใจแล้ว ตัวนี้นะครับกินกระแสที่ สิบหก แอมป์ นะครับ สิบหก แอมป์ หกสิบ โวลต์ สิบหก แอมป์ครับอ่ะหกสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ สิบหก แอมป์อ่ะฮะเป็นตัว Yellow สอง นิ้วนะครับ Yellow สาม นิ้วก็มี ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด เก้า ครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ครับ สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด เป็นยังไงครับ ใช้งานได้แล้วครับมาอันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ของวัดบางกลางนะครับ ตัวแรกอยู่ริมนู่นอ่ะฮะตัวนี้เป็นตัวที่สองครับ อยู่คนละโซนกันนะครับ เราก็จะใช้แผงแค่สองแผงนะครับ มาอนุกรมกัน แล้วก็ให้เขา อืมเขาเรียกว่าเติมออกซิเจนให้ในคลองนะครับ คลองริมวัดบางกลางนะครับ ก็ ต้องการออกซิเจน โอเคเนอะ แล้วที่สำคัญครับนี่ครับ มีปลูกไม้ ไม้เอาไว้กินตามนี้เลยอ่ะฮะนะครับ ก็ happy ending นะครับอ่ะโอเคนะครับ ตามนี้ครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ช่างใหญ่ที่อยู่ที่วัดบางกลางนะครับเรียกได้ว่าเรียกว่า
ผมไม่ใช่หรอกครับลูกลูกศิษย์อาจารย์เก้าครับ
ช่างช่างช่างดำกลางมากนะครับอ๋อไม่ใช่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 
อ้าว พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็เสกหนังควายจีเข้าท้องอิ่มเลย
แหม เห็นไหมล่ะโอ้โห อ่ะโอเค สวยงามนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราถามพี่ดำก่อนพี่ดำครับ อันเนี้ยเปิดมามีน้ำไหม
มี
อ่ามีน้ำ
นี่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  มานี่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 
อ่าอ่าไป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 ดูไปดู น้ำก็โฟ นะครับ เป็นอันว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่โฟตลอดเวลาอ้าวแล้วปิดทำไม
น้ำเค็ม
อ้าว น้ำเค็ม ทั้งนั้นกู
คือตอนนี้ต้องเอาน้ำในสระมา
อ๋อก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับ เขตกรุงเทพและปริมณฑลน้ำทะเลหนุนนะครับทำให้ ทำให้น้ำประปาเนี่ยออกข่าวมาแล้วนะครับว่าเฮ้ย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 แม่งเค็มว่ะให้บริโภคอย่างระมัดระวังนะครับเดี๋ยวเกลือจะเกินนะครับในร่างกายเราจะมีเกลือจะมีโซเดียมเกินนะครับก็ให้ระวังกันไว้นิดนึงนะครับแค่นิดเดียวพออย่าระวังเยอะครับเดี๋ยวปวดหัวครับ
ว้าย
โอเคครับขอบคุณครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ